มาดูกันต่อครับกับอีกหนึ่งรุ่นที่เซลล์ภูมิรีวิวไปแล้วนี่คือเชฟโรเลตนะครับ อีกหนึ่งรุ่นเรือ MG เนาะ MG เป็นสีขาว ว้าขาวนู่น ไม่ใช่ขาวนี่ขาวนู่นนะ เดี๋ยวมาดูกันว่าเซลล์ภูมิจะพาไปดูรถ MG คันนี้เป็นยังไงมาครับ ปั๊บ นี่เลย MG ราคางบประหยัดเพียงแค่ 400,000 กลางๆนะครับ มีแบงค์10ลดไปอีก 100,000 บาท เครดิตดีฟรีดาวน์ไปอีก เพราะที่นี่คือสามเหลี่ยมออโต้นะครับ กระจังหน้าเป็นสีดำอย่างนี้ แต่ตัดขอบด้วยโครเมียมหรูหราประดับด้วยโลโก้ MG อย่างนี้นะครับ ตัวรถเป็นไฟแบบไฮโดรเจนเย้ไฮโดรเจนนะครับ มีไฟเลี้ยวในโคมด้วยนะครับ ขนาดล้อเป็นล้อเดิมโรงงานของ MG มาให้สวยๆแบบนี้เลยนะครับ ซุ้มล้อเนี่ย สีดำสวยๆอย่างนี้เลย สีดำสวยๆอย่างนี้เลยครับ ไม่มีแม้แต่รอยนิดเดียวไม่มีเลย การันตีครับ รถที่นี่คัดเข้ามาแต่ละคันดีหมดแน่นอนครับ กระจกเป็นกระจกสีดำนะครับ ตัดกับสีตัวรถนะ แต่มีไฟเลี้ยวมาให้ด้วย มีม่านกันสาดตรงนี้มาให้นะครับ นี่เลย Extender แน่นอนนะ มีม่านกันสาดมาให้ รับประกันว่าติดจากศูนย์ไม่มี พลาดนะครับ นี่ประตูสีดำตัดกับตัวรถนะครับ เพิ่มความสปอร์ตให้ ตัวรถอีกรูปแบบหนึ่งนะครับ คอนโซลฝั่งด้านนี้นะครับ มีตัวเปิดประตูที่เป็นตัด สีเดียวกับตัวรถนะครับ ตัดด้วยเนี่ยเลย ความสปอร์ตตรงนี้ให้เหนือขั้นที่ MG เข้าถึงลูกค้าได้เลยครับ กระจกมองข้างนะครับ เป็นแบบอัตโนมัติแล้วนะ ช่องใส่ของตรงนี้เหลือเยอะมาก ลำโพงมีมาให้ มาดูฝั่งแอร์นะครับ คอนโซลฝั่งคนนั่งข้างเป็นยังไง นี่เลย ได้ความหรูหราด้วยเป็นหนังนะครับนี่เป็นหนังสีดำเดินได้ด้วยด้ายสีเทานะครับ คอนโซลเป็นดำ ก็จริงครับ แต่ ยังนิ่มๆอยู่เลยครับ นี่เลยข้างล่างตรงนี้ปุ่มนี้กดปุ๊บ เป็นเกะเก็บของให้นะครับ เก็บของได้ในระดับหนึ่งเลย ตรงกลางนะครับเป็นแอร์นะครับ ตรงนี้เป็นช่องใส่ของให้สำหรับลูกค้าที่วางแว่นวางอะไร ตรงนี้วางได้นะครับ หรือว่าวาง สิ่งศักดิ์สิทธิ์ตรงนี้วางได้เหมือนกันครับสำหรับคนที่ชอบนะครับ ตรงนี้มีไฟผ่าหมากตรงนี้มาให้กด1ครั้ง มันจะขึ้นตรงนู้นนะครับ ไฟหน้าจอแสดงแล้วกดอีก1ครั้งเพื่อดับมันนะครับผม หน้าจอเป็นหน้าจอทัชสกรีนอย่างนี้ให้ไม่ต้องซื้อเพิ่มนะครับ มีคำว่า car นะครับ คือตัวรถนะครับ ข้อมูลเกี่ยวกับตัวรถกดปุ่มนี้เลยครับ ฟังเพลง music กดตรงนี้เลยครับ นี่เลย ปุ่ม Home คือปุ่มหน้าหลักนะครับ ส่วนปุ่ม Volume มีลบและบวกนะครับ นี่บวกอยู่ขวาลบอยู่ซ้ายนะครับ มีโหมดมาให้ 2 โหมดนะครับ เป็นโหมด Eco และโหมด Power นะครับ Yeah Power นะครับผม อันนี้เป่าแอร์มาที่ตัว อันนี้เป่าแอร์ไปที่ตัวและขานะครับ อันนี้เป่าแอร์ไปที่ขานะครับ ส่วนปุ่มนี้เป็น แอร์ที่ขาอากาศธรรมดาที่ตัวนะครับ มีพัดลมปรับได้ลด และเพิ่มนะครับ อันนี้ อากาศในตัวรถนะครับ ตัวนี้คืออากาศข้างนอกเข้า ตัวนี้อากาศในตัวรถนะครับ ปุ่มเปิดและปิดนะครับ ตรงนี้นะครับ นี่เลย AC คือปุ่มปรับแอร์นะครับ เกียร์เป็นเกียร์ 6 สปีดนะครับ เป็นแบบใหม่แล้วก็คือบีบแล้วก็ปรับมาทางนี้นะครับ เป็นเกียร์ตัว R ถอยนะครับ พวงมาลัยได้เป็นพวงมาลัย multifunction แบบนี้เลยนะครับ ในพวงมาลัยตัวนี้มีอะไรบ้างเซลล์ภูมิจะแนะนำเลยง่ายๆ มีโทรเข้าโทรออกนะครับ เพิ่มเสียงลดเสียงปิดเสียงนะครับ เซต ระยะนะครับ หน้าจอเป็นหน้าจอใหม่แบบเพิ่มความสปอร์ตหรูหราให้อีกขั้นหนึ่งเลยครับสำหรับคนที่ชอบแบบนี้นะครับ ได้กระจกเป็นกระจกแบบนี้นะครับ ไม่ใช่กระจกตัดแสงอัตโนมัติเนาะแต่มีไฟหัวเก๋งให้แบบนี้นะครับ นี่ สีสวยอย่างนี้ สำหรับคนที่มีแว่นนะครับ ใส่แว่นตรงนี้ก็ได้นะครับ หรือเก็บตังค์หรือซ่อนตังค์แฟนไว้ตรงนี้อาจจะไม่ปลอดภัยก็ได้นะครับ แต่เซลล์ไม่แนะนำเนาะ <laughs> ม่านกันแดดฝั่งนี้ก็ยังเป็นแบบ ปกตินะครับ นี่ มาดูคอนโซลตรงกลางว่ามีอะไร บ้าง คอนโซลตรงกลางนะครับ นี่เก็บของได้ ตัวนี้พิเศษขึ้นมานะครับ ก็คือว่าตรงนี้นะครับ นี่แป๊บนึงนะครับ ตรงนี้นะครับ เป็นที่ชาร์จมาให้แล้วเนาะ เป็น USB นะครับ เสียบได้เลยเนาะ เบาะนะครับ มาเป็นเบาะ ผ้านะครับ แต่ว่า ตัดด้วยตรงกลางเป็น สีเทาที่เพิ่มความหรูหราให้อีกขั้นของตัวนี้ MG เลยครับ เบาะตอนหลังนะครับ ข้างหลังยังใหม่ๆอยู่เลยครับแม่ คันนี้ได้ถึง เป็นตัว Smart Cab หรือเปล่านะที่แคปเปิดได้ครับ นั่นแหละคือตัวเดียวกันครับที่ผมหมายถึงเนาะ นี่ ดูครับว่าสวยแค่ไหนเปิดให้ดูก่อนเลยฝั่งนี้ นี่ครับฝั่งนี้แคปฝั่งนี้มีช่องใส่ของให้ตรงนี้ มีมือจับตรงนี้ใส่ของได้อีกที่หนึ่งครับ เบาะยังใหม่ๆเลยครับเอี่ยมๆไม่เคยใช้งานเลยแทบจะไม่มีรอยยุบเลยครับลูกค้า อย่างนี้ต้องที่นี่ครับสามเหลี่ยมออโต้มีมาให้เรียบร้อยแล้วครับ อ่ะ นี่เลย ตัวรถเป็นสีขาวแม็กเรนเดอร์สีดำตัดตัวรถแถมมาให้ครับไม่ต้องซื้อเพิ่ม ฝาถังน้ำมันอยู่ฝั่งซ้ายนะครับ เติมดีเซลเท่านั้นนะครับ หรือ B7 นะครับ ซุ้มล้อภายใน นี่เลยสวยๆนี่ครับล้อสวยๆจากโรงงานมาให้นะครับ ด้านหลังนะครับ มาชมไฟท้ายที่ดูความหรูหราสปอร์ตส่องแยงตาแน่นอนไฟเบรกนี่ครับ พร้อมโลโก้แบบนี้นะครับ วัยรุ่น อิตาลีนะครับ นี่เลยครับ วัยรุ่นอังกฤษผู้ดีอังกฤษนี่มียางอะไหล่มาให้ไม่ต้องขอเพิ่ม มีไฟทับทิมตรงนี้เพื่อส่องสะท้อนสำหรับรถคันหลังนะครับ ประตูเป็นแบบจับเปิดนะครับ เปิดอย่างนี้นะ เปิดไม่เดี๋ยวเชิงไม่เปิดให้ดูดีกว่า สัญลักษณ์โลโก้ Xpander ชัดเจนนะครับ อ่ะมาดูฝั่ง คนขับว่ามีปุ่มอะไรบ้างเนาะ นี่ปรับกระจกเลยชัดเจนซ้ายคือฝั่งซ้าย ตรงกลางคือไม่มีปรับไม่ได้นะครับ R คือฝั่งขวานะครับ นี่ มาดูที่ตรงนี้นี่ มีปุ่มล็อกรถนะครับปลดล็อกรถนะครับ นี่เลย นี่คือ ปุ่มกระจกนะครับ ปรับได้ทั้งซ้ายและขวาฝั่งคนขับนะครับ ช่องใส่ของตัวนี้มีมาให้ ใครชอบจุใจมีแบบนี้มาให้ครับ นี่เปิดฝาถังน้ำมันของ MG จะอยู่ที่ฝาประตูนะครับ ฝั่งขวานะครับ ตัวเป็นแบบสตาร์ทแบบเสียบกุญแจอยู่เนาะแต่ว่าตัวนี้เป็นตัว ไฟต่ำไฟสูงนะครับ สามารถปรับตรงนี้ได้ตั้งระยะไฟสูงได้ไฟตัดหมอกได้นะครับ อันนี้ ความสว่างของไฟมั้งน่าจะเป็นประมาณนี้ ตัวนี้มี นี่ที่ใส่แก้วน้ำเพิ่มความสปอร์ตหรูหรารถ บางแบรนด์ไม่มีมาให้นะครับ แต่ MG เขาคำนึงถึงผู้ใช้รถเนาะว่าควรมีให้นะครับ เป็นแบบนี้เลย หากลูกค้าสนใจรถ MG คันนี้นะครับ นี่ MG คันนี้เลยนะ Xpander คันนี้เลยนะ จดเตี้ยนะ แต่สวยนะครับ เข้ามาชมตัวรถได้ที่สามเหลี่ยมออโต้หรือว่าจะติดต่อที่เซลล์ภูมิก็ได้ครับ หรือแอดมาที่ 123B นะครับ โทรมาได้ที่ 087-226-1242 ครับ วันนี้เซลล์ภูมิขอตัวไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ